จะ save ยังไงนะ ลดต้นทุน ลดต้นทุนนะครับ ลด ไม่ได้ลดผลิตนะแต่ว่าขายไม่ได้ก็คือลดต้นทุน save cost ทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรอันไหนที่ไม่จำเป็นฟุ่มเฟือย งดหมดนะครับ เข้าสู่สภาวะรัดเข็มขัดเต็มตัวนะโอ้โหเป็นไง ใช่ครับผมคุณสิริกุล ถ้าแอดบอกแล้วไงถ้าเกิดไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าแล้วลูกค้าเขาเห็นเนี่ย FC เขาก็จะไม่ไว้วางใจอีกต่อไปถูกไหม เราต้องซื่อสัตย์ไม่ว่าทั้งต่อหน้าและลับหลัง นะมันต้องเป็นลักษณะนั้นถ้าเราซื่อสัตย์นั้นยังไงก็ขายได้เรื่อยๆอยู่แล้วเขาสนับสนุน แล้วตอนนี้ ที่เขาช่วยสมัยก่อนก็คือ หนึ่งเขาช่วยเพราะความสงสารเขาอยากช่วย แต่ทำให้เขาไม่สงสารแล้วเนี่ย พอคนเราเนี่ยมันหมดความสงสารกันแล้วเนี่ยหมดความเห็นอกเห็นใจกันเนี่ยเขาก็หนีจากไปแบบเงียบๆหนีจากไปแบบเงียบๆเขาไปช่วยคนอื่นดีกว่า <laughs> ช่วยคนอื่นดีกว่าใช่ไหมล่ะ เขารู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาเดินทางผิดหรือเปล่าผู้ใหญ่ใจดีเขาจะเดินทางผิดหรือเปล่าเอ๊ะกูอยู่ฝั่งนี้กูอยู่ถูกฝั่งหรือเปล่าเนาะนะคิดอย่างนั้น กูอยู่ถูกฝั่งหรือเปล่า อย่างเงี้ย เขาก็มาตึกตองดูถ้าคนเราเนี่ยคดในข้องอในกระดูกในนิทานเรื่องนี้นะเอสบอกได้เลยว่าลำบาก เขาก็หนีสิจะอยู่ทำไมใช่ไหมล่ะ เขาจะช่วยทำไมไปช่วยคนอื่นไม่ดีฝ่าหรือนะครับคนที่เขาซื่อสัตย์ไม่ดีฝ่าหรือ นี่แหละ FC ต่อไปก็ ไม่ได้แล้วก็ทำอะไรล่ะ เมาะแม่แม่ไปนะ จะมาทำไร่ทำนามันหนักนะงานหนักนะ มันไม่ใช่หนุ่มๆวัยรุ่นนะจะมาทำไร่ทำนาเนี่ยนะครับกำลังมันไม่มีพอ ก็มีก็สร้างไปเรื่อยๆไงแต่ว่าถ้าไม่มีต้นทุนก็ต้องหยุดนะแอดบอกได้เลยอ่ะ แล้วก็สร้างนี่โอ้โหใหญ่โต <laughs> นะ ใหญ่โต เพราะงบประมาณเนี่ยแอดบอกได้เลยอ่ะการสร้างบ้านงบประมาณมันสูงมากนะ ไม่ทุกที่แหละ ขนาด มันบานปลายเอาพูดง่ายๆสร้างเนี่ยเราตั้งงบประมาณไว้สมมติตั้งไว้200,000เนี่ย ซัดไป4กว่าจะเสร็จ ตั้งไปแบบงบน้อยๆนะ200,000ซัดไป400,000 500,000เพราะอะไรมันบานไปเท่าตัว เอาจริงๆ กล้าพูดได้เลย อันนี้ก็ไม่ดีอันนู้นก็ไม่ดีเดี๋ยวก็ซื้อมาใส่ซื้อมาทำนะ ทำก็ต้องทำให้ดีถ้าทำไม่ดีทำครึ่งๆกลางๆเนี่ยอย่าทำดีกว่า บอกได้เลยว่าอย่าทำดีกว่าแบบนั้น นั่นแหละเศรษฐีใหม่การบริหารจัดการการควบคุมการใช้จ่ายนะครับ ถ้าเราไม่ ควบคุมการใช้จ่ายนะเศรษฐีใหม่ก็หมดเงินแบบเร็วมากภายใน5 ปีนี้เหลือซากเลยจริงๆเงิน 5-6 ล้านเนี่ยบอกได้เลยแป๊บเดียวหมด หมดไปกับสายลมแสงแดดเลยโดยไม่มีคุณค่าใดๆทั้งสิ้นเลย บอกได้เลย คุณสมพรนะครับสวัสดีครับผมคุณทะเลสวยนะครับ ก็เราก็เลยให้ดูกันต่อไปนะครับว่า เขาจะดำเนินไปยังไงเนาะเขาจะสร้างในรูปลักษณะไหน จะอยู่ยังไงถ้าเกิด ขายของไม่ได้นี่คือประเด็น สมจะให้ดี คือมันขึ้นอยู่กับพูดง่ายๆนะมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการกระทำของเขาเองนั่นแหละ ดีไม่ดีขึ้นอยู่กับการกระทำไง ไม่โทษใครไม่ได้ด้วยนะโทษใครไม่ได้ด้วยนะเรื่องนี้ ขึ้นอยู่กับการกระทำของเขาเองนะ เขาทำก็ถ้าทำดีก็ได้ดีดิใช่ไหมล่ะที่ผ่านมา FC ก็สนับสนุน แต่ถ้าไม่ดีๆ FC ก็ต้องไปอ่ะ อยู่กันไม่ได้แล้ว แล้วยิ่งเขารู้เขาเห็นเนี่ยนะครับ อย่าลืมว่า FC เขาก็คงจะมีหลังบ้านกันหลายๆคนนะครับไปพูดคุยกันในหลังบ้านเนี่ยเขาเห็นพฤติกรรมการกระทำเขาก็ไปบอกต่อ มันเป็นสิ่งไม่ดีทั้งนั้นแหละ แล้วคนข้างเคียงเขาก็พูดเปล่าๆอยู่ว่าเป็นแบบนู้นเป็นแบบนี้ ถ้า FC ไม่ได้เจอด้วยตัวเองเขาอาจจะไม่เชื่อก็ได้แต่นี่เขาเจอด้วยตัวเองนะเขาก็ต้องยอมรับสภาพว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขาล่ำลือมาเนาะอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นจริงแบบนั้นมา เขาล่ำลือกันมานะ มันก็คงชัดเจนนะครับต่อไปก็คงจะต้อง ทำใจนะ ถูกต้องเขาช่วยเยอะนะคุณสิริกุลนะครับนายนิทานเรื่องนี้นะแอดบอกเลยเขาช่วยเยอะ เขาช่วยมาเยอะแล้วล่ะ เขาไม่ได้ช่วยเพื่ออะไรเขาช่วยเพราะว่า ความสงสาร ความสงสารมาเป็นหลักก่อนเลยขั้นแรกทุกอย่างก็มาจากความสงสารนี่แหละความเข้าใจความสงสาร อยากจะให้มันพ้นผ่านไปได้มันไม่ใช่กูผิดคนอีกแล้วนี่ ช่วยไปช่วยมา มาพอมารู้ภายหลังเอ้ากูช่วยผิดคนอีกแล้วนี่เอ้าซวยแล้วนะครับ มาสไตล์เดียวกันอีกแล้วช่วยผิดอีกแล้ว ก็ต้องไป เพราะอย่าลืมว่าเขาจะไปก็ได้จะมาก็ได้ถูกไหมจะช่วยก็ได้ไม่ช่วยก็ได้ บังคับเขาไม่ได้ พอไปแล้วไม่ช่วยเขา พวกตามไปด่าเขาอย่างงี้เขายิ่งไปใหญ่เลยนะ มันยิ่งแสดงตัวตนให้เขาเห็นเลยว่าอ้าวคุณเป็นอย่างนี้ไม่ช่วยเลยจะมาด่าอีกเหรอซวยดิ ยิ่งไปบอกต่อเงี้ยหายไปอีก50 คน นะ ผู้สนับสนุนเป็นทางการหายไปอีกแล้วคือพูดง่ายๆว่า โฆษณาถอนนะ โฆษณาไม่เข้าเลยนะครับไม่ถอนเลย จบเลยนะ FC นะจบนะ โฆษณาไม่ต่อสัญญาแล้วนะครับ ไม่ต่อสัญญาแล้วบอกว่ายกเลิกสัญญาโดยกลางคันเลย นี้หมด ไม่มีโฆษณาเข้าตายเลยนะครับ เลือกถูกข้างใช่ไหมถูกข้างแล้วนะครับทะเลสวยนะครับถูกข้างแล้ว เอาบอกง่ายๆนะ ให้ดูที่การกระทำ อย่าไปดูคำพูดใครก็พูดสวยได้พูดให้โลกสวยได้ FC พูดได้หมดแต่ให้ดูการกระทำสิ ดูเอา ดีดีเราก็ต้องบอกดีถูกไหม ไม่ดีเราก็ต้องบอกไม่ดีแม้ถึงขั้นอยู่ฝั่งเดียวกันก็ช่างเถอะ ไม่ดีเราก็ต้องพูดว่ามันไม่ดี เราก็ต้องออกมาตำหนิติติงถูกไหม จะอยู่ข้างเดียวกันก็ช่าง แต่ถ้าทำดีเราต้องยกยอปอปั้นถือว่าเขาดีเราไม่ว่าอันนั้นดี ไม่ว่ากัน ใช่ไหม แต่ถ้าไม่ดีอ่ะไม่ว่าละฝั่งไหนเราไม่สนใจนะเอาจริงนะเราก็ต้องพูดกันมันก็ต้องเป็นแบบนั้นสิ ความดีเนี่ยมันคงทนคงที่นะครับ นะทองย่อมไม่แพ้ไฟ ถึงจะโดนเผายังไงก็เป็นทองอยู่วันยังค่ำ ใช่ครับผมนะคุณนิตยา แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคนพวกนี้นะไม่เข้าใจว่าเขาไม่คิดถึงคำว่าบุญคุณนะ เขาไม่คิดถึงเลยนะคำว่าบุญคุณคืออะไร มันสะกดไม่ถูกหรือยังไงบุญคุณเนี่ย ไม่มีนะที่นี่เขาไม่มีคำใช้นี้เข้ามานะเขาไม่เคยพูดถึงคำว่าบุญคุณ แม้แต่เคยให้เงินกันเนี่ยเคยช่วยเหลือกันเนี่ย ซื่อๆพอวันใดวันหนึ่งนะครับเขาเดินหันหลังได้มันก็เอามีดมาแทงข้างหลังเขาเลย <laughs> เห็นไหม เขาไม่คิดนะว่าเอ้ยเคยช่วยเหลือกันมาก่อนอะไรไม่เคยคิดนะแอดก็แปลกใจเหมือนกันนั่นก็หมายความว่านิสัยเขาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจนะ ช่วยเขาได้เขาก็ว่าดีณเวลานั้นนะช่วยเขาได้เขาก็ว่าดีแต่พอไม่ช่วยเขา ใช้ระยะเวลาสักหน่อยเขาก็พอเขาได้ประโยชน์ปุ๊บเนี่ยถ้าเขาแทงเขาฆ่าได้เขาฆ่าเลย เขาฆ่าเลยโดยไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยเขามีบุญคุณนะไม่ใช่ไม่คิดเลย ไม่เคยคิดว่าบุญคุณคืออะไรด้วยซ้ำไป คนพวกนี้จะพูดง่ายๆ คำว่าเจริญรุ่งเรืองคงยาก เพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่มีคำว่าบุญคุณคนเนี่ย ไม่เคยจะคิดจะตอบแทนหรือทดแทนบุญคุณให้ไม่เคยมี มีแต่เผลอไม่ได้ เผลอเมื่อไหร่โดนเมื่อนั้นอะไรประมาณนี้โดดแทงเลย หลายๆคนน่ะที่เป็นน่ะ เคยมีไหมเขาบอกว่าเขาเอ่ยอ้างถึงบุญคุณไม่ค่อยมี น้อยมากไม่มี เพราะฉะนั้น ช่างใหญ่เขาก็จะเจอคนประเภทนี้เยอะ FC เจอคนประเภทนี้ที่ ไม่เคยคิดถึงบุญคุณนะครับ บุญคุณต้องทดแทนนะแค้นต้องชำระใช่ไหมคุณนิตยา นะแค้นนี้10 ปีล้างแค้นก็ยังไม่สายใช่ไหม มันต้องว่างั้นสุภาษิต ชาวจีน มันก็ต้องอย่างนั้นนะครับทำยังไงได้ล่ะ เขาพวกนี้เขาไม่มีคำว่าทดแทนอ่ะทดแทนคือว่าแทงข้างหลังไงทดแทน แทงข้างหลังทำให้เจ็บปวดมากยิ่งขึ้น นะทำให้เสียน้ำตา มี ผู้ใหญ่ใจดีร้องไห้ มาเยอะแล้ว เพราะว่าเขาช่วยผิดคนแล้วก็ไม่สำนึกถึงบุญคุณไง มันก็จะไปกันแบบนั้นไปกันโอ้โหพูดง่ายๆไม่เคยคิดหรอกว่าเขาจะมาเจอในรูปลักษณะนี้ พวกนี้มันคิดได้เนาะเพราะเกิดวิกฤตการณ์เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเกิดการรวมตัวกันแบบโดยที่ไม่นัดหมายกันมาก่อน FC แอดก็ไม่รู้แล้วว่ามันจะหากินในลักษณะนี้ได้ยังไงแต่ว่าพวกมิจฉาชีพมันจะมองออกว่าเฮ้ยช่องทางมาแล้วเว้ย เขาเรียกว่าสวรรค์ของเขาเปิดแล้ว ช่องทางทำมากินมาแล้ว เห็นไหมมันก็เข้ามากันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มาทำมาหากินกัน พอได้สมใจมั่งได้มั่งไม่ได้มั่งประสบความสำเร็จก็เยอะนะไม่ประสบความสำเร็จก็มี นะพอเสร็จสัตว์ปุ๊บ ก็ไปออก แต่ตอนมาอยู่ใหม่ๆนะโอ้โห FC เอ้ยนะครับ อะไรก็ช่างใหญ่อะไรก็ช่างใหญ่นะครับ จะทำให้เพื่อช่างใหญ่ นะ ใครจะทำอะไรนี่กระโดดเข้าไปฝางเลย ฝางทางเลย ต้องข้ามศพฉันไปก่อนอย่างนั้นเลย กระโดดเข้าฝางโอ้โหแบบแสดงมาให้เห็นเลยว่า FC เห็นแล้วต้องตะลึงว่าโอ้โหคนนี้ให้ใจช่างใหญ่ไปเต็มๆแต่ การเวลาผ่านไปหลายปีผ่านไป นะคนพวกนั้นก็ไม่ได้อยู่กับช่างใหญ่แล้ว <laughs> นะที่เขาพูดอะ ปัจจุบันนี้ก็ไม่เคยมีใครอยู่กับช่างใหญ่แล้วเขาก็พูดไปตอนแรกก็พูดไปอย่างนั้นแหละนะพูดให้ตัวเองดูดีเฉยๆพูดให้ตัวเองดูดีเฉยๆรักอย่างงู้นรักอย่างนี้นะครับ รักยังไม่พอนี่ประชิดถึงตัวกระโดดหอมแก้มกันทีเดียว <laughs> อะ ไม่รู้ละหอมไม่หอมไม่รู้ละหอมไว้ก่อนนะแสดงความรักอย่างสุดซึ้ง แต่ปัจจุบันนี้ล่ะ ไปคนละทิศละทางเห็นไหมอันนั้นมันเป็นการแสดงเล็กๆน้อย นะแล้วก็ยังมีหนำซ้ำยังมีหน้ามาพูดบอกว่า อ้าวทำไมตอนนี้ย้ายซะละเขาบอกว่าแล้วตอนนั้นทำไมถึงพูดแบบนั้น อย่างนี้ก็หลอกกันนี่ เขาก็บอกว่าช่วยไม่ได้อยากเชื่อทำไม <laughs> โอ้พูดแบบนี้มันมิดชัดๆเลยนะเนี่ย FC มิดชัดๆเลยนะ เอาจริงๆนะ เราเห็นเขาแสดงสมจริงสมจังขนาดนั้นเราก็ต้องเชื่อเขาสิใหม่ๆใช่ไหมล่ะ เชื่อเขาเลยว่าเขาคงจะจริงใจแหละนะเขาพูดขนาดนั้นแล้วออกสื่อขนาดนั้น ถ้าพูดลับหลังเรายังว่าเขาอาจจะพูดไม่ค่อยจริงแต่นี่เขาพูดออกสื่อไง เพราะว่าเหมือนการเป็นการกล่าวคำสาบานไว้แล้ว นะมันเป็นพยานหลักฐานหรือว่าเหมือนกับร่างเอกสารแล้วเซ็นกำกับไว้แล้ว เป็นการมัดตัวเองว่าจะไม่หนีไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เขาฉีกสัญญานะครับ ฉีกสัญญาประชาคมอ่ะ ทะลุหัวใจ ใช่ครับผมนะครับ นะ ฉีกสัญญาประชาคมจะคำพูดนั้นนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย สวัสดีครับคุณแม่ สุมนนะครับ ฉีกสัญญาออกไปให้เห็นเลยคำพูดนั้น เป็นแค่ภาพเฉยๆก็ทำให้เราเห็นภาพแค่นั้นแหละ นะคนที่มารวมๆกันอยู่พูดแบบนั้นก็คือ เรามองเห็นภาพแล้วว่าอ๋อเขาพูดแบบนั้นใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวเขาก็ พอเขาได้ผลประโยชน์เรียบร้อยแล้วเขาก็ไป <laughs> เขาก็ไป แล้วทิ้งคำเอาไว้ให้เราคิดต่อไปว่าเอ้ยที่เขาพูดอย่างนั้นมาสมัยก่อนเนี่ย เขาพูดเพื่ออะไร แล้วพูดแบบนั้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นปริศนาให้เรามาขบคิดกัน